สวัสดีครับพบกับบ้านสวนเกษตรพอเพียง อยู่กับผมบ่าวชาคนเดิมนะครับเพื่อนๆวันนี้บ่าวชาจะพาเพื่อนๆมาดู ตาข่ายพาง ไล่นกนะครับ ก็ออกมา เดินเล่นนะครับ ก็มาเจอ ทุ่งนาของน้องเขานะที่ทำงานนะครับ เพื่อนๆก็เดินมาก็ มาเจอสายเหมือนกับสายธงนะครับ สีขาวพัดปลิวไสวตอนแรกก็นึกว่าน้องเขาจะทำบุญกฐินหรือบุญพระเวทหรือเปล่านะครับ <laughs> ครับก็แต่ก็ไม่ใช่นะครับเพื่อนๆก็เลยเดินมาสอบถามคุยพูดคุยดูก็สอบถามว่าเป็นตาข่ายพาง ไล่นกนะครับ ก็ในช่วงนี้ของชาวนานะครับ ก็เป็นช่วงที่ ข้าวกำลังออกรวงนะครับ หลังจากที่ข้าว ได้รับฝนรับน้ำนะครับ ก็จะออกเป็น รวงนะครับ แตก ยอดแล้วก็มีเกสรร่วงลงไปนะครับ ก็จะข้าวก็จะกลายเป็นน้ำนมนะครับ เป็นน้ำนม หลังจากนั้นก็จะ เริ่มแก่นะครับ เม็ดข้าวก็เริ่มแก่เป็นเม็ดแป้ง รวงข้าวก็จะ โน้มลงมานะครับ มีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็เป็นจุดสนใจของ บรรดานก กินเม็ดพืชทั้งหลายนะครับ น้องเขาก็เลยหาวิธีไล่นกนะครับ พูดถึงวิธีการไล่นกของ ชาวนาเราก็มีหลายอย่างนะครับ ที่เห็นก็เป็น กังหันไล่นกบ้างนะครับ หุ่น ไล่กาบ้าง นะครับ หรือว่าทำเป็น ดักตาข่ายนะครับ ตาข่ายดักนกเลยนะครับ ก็ ต่างๆนานานะครับ ที่ชาวนาเรา นะครับนำมาไล่นก แต่ทีนี้ วันนี้น้องเขาทำเป็น นะครับ เหมือนกับกลางตาข่ายพรางตาข่ายนะครับ แต่ว่าไม่มีตาข่ายนะครับ ก็ มองดูก็จะเป็นเหมือนกับ ปลิวไสวนะครับ เหมือนกับธงปลิวไสวลมพัดมาก็ปลิวนะครับทำให้นกต่างๆนะครับ เข้าใจว่าบริเวณตรงนั้นนะครับ จะมี ตาข่ายดักนกอยู่นะครับ ก็อาจจะเกิดอันตรายกับเขาได้นะครับ นกเขาก็จะไม่บินมาไม่บินมาเข้าใกล้นะครับ ก็อาจจะอยู่ห่างๆนะครับ ก็พอดีตอนเช้าๆผมเดินมาทำงานนะครับ ก็จะเห็น นกเขากินอาหารอยู่ด้านนอกนะครับ ก็ถือว่าเป็น แนวคิดอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจน่านำไป ทำดูนะครับ เพื่อนๆก็ทำไม่ยากนะครับ เดี๋ยว บ่าวชาจะพา เดินมาดูใกล้ๆนะครับ ว่าเขาทำอย่างไรนะครับ เพื่อนๆ ก็จะเป็น นี่ไงครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นเชือกฟางนะครับ ก็ซื้อเชือกฟางซะม้วนละ10 บาท20 บาท แล้วก็มีเศษผ้าขาวนะครับ เพื่อนๆผูกเป็นป้องนะครับ ระยะห่างกันประมาณ1ฟุตหรือ30 เซนนะครับ เพื่อนๆก็ มองดูนะครับ เวลาลมพัดมาก็ปลิวไสวนะครับ ก็ทำ2เส้นนะครับตรงโน้นก็มีนะครับ นกเขาก็คงจะคิดว่า บริเวณตรงนี้มีตาข่ายนะครับ ก็กลัวจะเกิดอันตรายกับเขานะครับ เพื่อนๆเขาก็ จะไม่เข้ามานะครับ ดูสิครับ เม็ดข้าว นกก็อยู่ห่างๆนะครับ อยู่ด้านนอกนะครับ ข้าวก็ออกรวง เหลืองอลามนะครับ เขียวขจีเหลืองอลามสดใสนะครับ ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญา ของชาวบ้านหรือว่าภูมิปัญญาของชาวนาอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจก็คือการ ทำตาข่าย พราง ไล่นกนะครับ ด้วยความที่นกกลัว ตัวเองจะได้รับอันตรายก็ไม่เข้าใกล้นะครับ ลมพัดมาก็ปลิวไสวเหมือนกับโดนไล่นะครับ ครับหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ หรือว่ากดคอมเมนต์ได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ บ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ โดยบ่าวชาก็จะเข้าไปตอบคอมเมนต์ให้เพื่อนๆ ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ